สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกับ Survival ครับ สอง <laughs> Survival ครับนะครับ ตอนนี้ถึงตอนที่ 33 แล้วนะครับโอ้โหมาไกลมากเลยครับตอน 33 แล้วยังอยู่ในสวนสัตว์ใต้ดินอยู่เลยปุ๊บอืม อ่า โอ้โหมืดแล้วหรือนี่ หมาหอนน่ากลัวจังเลยอ่ะปะ เห็นไหมครับ โอ้โหมีนาฬิกาดูด้วย ดูข้างล่างซะก่อนมันคืออะไร ไปดูกัน โอ้โหชั้นล่างจะเป็นชั้นของพวก สัตว์กินพืชต่างๆนะครับเริ่มด้วยเจ้าวัวกระทิงตัวนี้ฮะอันนี้ก็เป็นแม่วัว วัวนมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นม้าลายนะม้าลายนะยังไม่ได้ติดป้ายเลย อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> เอาไว้ก่อนอันนี้เป็นอูฐนะอันนี้ก็เป็นม้าม้าทั่วไปนะครับอืม อ่า มาดูก่อนนะมีอะไรบ้างอ่าในส่วนนี้ก็จะมีแรดตรงนี้แรดใช่ไหม เป็นไงบ้างนี่โอ้โห อ่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนึกก่อน อันนี้คืออะไรครับ Toilet ห้องน้ำครับเผื่อใครปวดหนักปวดเบาเข้าได้นะครับ เข้าไปดูสิ เปิดไฟก่อนตึ๊กนี่โอ้โหมีภาพสวยหรูปิดก่อน อ่าเห็นไหมครับ อ่ามีชักโครกด้วยมีอ่างล้างหน้าด้วยครับเอาแล้วครับนั่งได้เลย ถ่ายได้ตามสบาย อ่าเสร็จภารกิจแล้วก็อย่าลืมล้างมือนะครับแล้วก็ ปิดไฟก่อนออกนอกห้องด้วยป่ะ <laughs> นะครับดังนั้นคนที่มาเที่ยวก็ไม่ต้องกลัวว่าจะปวดหนักปวดเบาเรามีห้องน้ำบริการ ชั้นบนนี้ก็มีนะครับในส่วนนี้นี่ Toilet เหมือนกันปึ๊บ ห้องนี้ก็หรูนะครับ ดูนี่เห็นไหม ห้องนี้ก็หรูนะครับมีห้องน้ำด้วย มีอ่างล้างหน้าล้างมือด้วยโอ้โห สุดยอดเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าทำอย่างไร โอ้โห เสียงหมามันหอนน่ากลัวเหลือเกิน <laughs> นี่มันมืดแล้วนี่เนาะอืม เอาละ เนาะอ่าถึงนี่ละกันนะครับห้องน้ำของเรา โอเค อ่ะ เราจะสร้าง ถูกไหมครับอืม นี่ไงโอเค แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับขุดไปเรื่อยๆ อ่า ตามที่ เราต้องการว่าอยากให้ขนาดเท่าไหร่ ดังนั้นสองห้องก็ควรจะเท่าๆกันเนาะ ใช่ไหมครับ โอ้ย ลึกไปเป้าลึกไปเป้า โอเค เอาสองห้องนี้เท่าๆกันละกันนะครับ เข้าไปดูหน่อยสิ ลืมไป หนึ่ง สอง สามโอเค นะครับ อ่าอีกชั้นหนึ่ง ลึกไปอีกอันหนึ่งนะครับอืม ใช่ไหมใช่ไหม เอ้ผมสร้างถูกไหมเนี่ยโอเคถูกแล้วเนาะ นี่ไง เออ นี่ผนังด้านข้างอืม นี่ไงลองสร้างดูนะครับเผื่อท่านอาจจะสร้างสวยกว่าผมสิบเท่าก็ได้แล้วแต่ไม่ ไม่ได้ห่วงห้ามกันนะครับว่าจะสร้างกันอย่างไร มีป้ายด้วยล่ะเดี๋ยวทำประตูก่อนอันดับแรก <coughs> ขอเลือกประตูก่อนนะครับไปเลือกเฟอร์นิเจอร์เลยครับเฟอร์นิเจอร์อุ๊บ อ่าอ่าอ่า อยู่ไหนเอ่ย ประตู เออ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  อ่าประตูก่อน ประตูตรงนี้ละกัน อ่ะ เนาะ อันนี้ท่อนล่างนะครับประตูท่อนล่างส่วนอันนี้เป็นท่อนบน นี่ไงเปิดได้แล้วโอ้โห เป็นไงบ้างครับสุดยอดไหม ถัดจากประตูไปเราก็จะมาทำเป็น ไฟนะครับติดไฟด้วยอ่ามีปลั๊กไฟตรงนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ เดินสายไฟต่อไปยังหลอดไฟเปิดสิ นี่สว่างแล้วต่อไปก็ทำเอ่อชักโครกเนาะ โอ้ยหมามันหอนดังเหลือเกิน ทำชักโครกอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับหาก่อน ปึ๊บอืมเฮ้ย เฮ้ย ชักโครกหาย <laughs> ไม่ได้หายแล้วครับหาไม่เจอเองนะไปดูอ้อนี่ไง ฟืบอืม ชักโครกครับอืม อ่า นี่ติดตรงนี้ ต่อไปก็เป็นอ่างล้างหน้านะครับ อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้าอยู่ไหนเอ่ย อ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้า อือ อืม อันนี้เป็นก๊อกน้ำนะครับผมขอหาอ่างก่อน เฮ้ยอ่างอยู่ไหนอะ ท่านผู้ชมครับช่วยดูหน่อยนะครับ อืมอ่างล้างหน้าอ่างล้างหน้า อ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วโอเคอ่ามาตั้งตรงนี้เลยใกล้ๆกันเนาะ ฟึบอืม นี่ เมื่อทำ ธุระเสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยนะครับอืมอืมอ่า เสร็จแล้วครับง่ายไหมครับห้องน้ำปิดไฟได้ครับออกไปเลยไป อ่าต่อไปผมก็จะพาไปข้างล่างนะครับเพราะว่าผมทำห้องนอนไว้หนึ่งห้อง เอาไว้นอนหลับ <laughs> ไม่อยากขึ้นไปบนดินแล้วเดี๋ยวนี้อยู่ใต้ดินหมดแล้ว <laughs> โอเค นี่ ห้องน้ำนี่ก็มีนะครับ อ่าเปิดไฟปุ๊บอืมห้องใต้ดินของผมนะครับ มีห้องนอนด้วยนะครับอืม นี่อันนี้เป็นห้องนอนของผม ปุ๊บปิดปุ๊บแอบห้องนอนห้องนอน อ่าตู้วางหนังสือนะครับอืม อันนี้ก็โต๊ะนั่งเล่น <laughs> ทำไม่สวยหรอกนะครับอันนี้ก็เป็นตู้เก็บของต่างๆ อันนี้ก็เป็นเตียงนอนนะครับอืม อันนั้นเป็นทีวีจอแบนจอใหญ่เอาไว้ดูหนัง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูหนัง เพลินๆดีเออเนาะเอารายการอะไรดีเนาะ เอารายการ เอารายการพี่อู๊ดแกล้งคนดีกว่าไหม อ่า เนาะเป็นรายการตลกตลกป้าเรามาดูกันเลยก่อนที่จะหลับป้า
ออกกำลังกายบนลู่วิ่งทำให้สุขภาพแข็งแรง หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย ท่านผู้ชมอย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ นึกอะไรสนุกออกแล้ว แกล้งแม่สาวน้อยดีกว่า อืมเร่งความเร็วเอาแบบสปีดเต็มที่ อะไรเนี่ยช่วยด้วยทำไมมันหมุนเร็วจังว้าย หน้าท้องเปื้อนหมดเลย เฮ้ยสงสัยเครื่องคงมีปัญหา เล่นบาร์เบลดีกว่า อึ๊บ เอาน้ำหนักออกข้างหนึ่งแล้วจะเป็นยังไงลองดูสิ อุ๊ย ทำไมมันเอียงอย่างนี้ โอ๊ยไม่ไหวแล้ว โอ๊ยเจ็บก้นเจ็บเอว เจ็บหัว ดาวเจ็ดดวงมาได้ไงเนี่ย วอร์มร่างกายกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวเจอดัมเบล นี่ไง ระวังลื่น อุ๊ยพ่อหนุ่มกล้ามใหญ่ อย่าล้มมันนะ มองอะไรนะไอ้บ้า นี่แน่ เขาเป็นผู้หญิงนะเขาอายนะ อบอุ่นร่างกาย โดยการเดินเล่นก่อน ต่อยอีก แรงๆ ออกแรงอีก อีก เยอะๆ เต็มที่เลย โอ๊ย สลบ โห หมัดหนักสุดยอด ชอบ ชอบ เพิ่มกำลังแขนและไหล่ก่อน เดี๋ยวเจอไอ้นี่ โอ๊ย เจ็บ เห็นดาวอีกแล้ว จะเป็นลม จบแบบ happy ending ติดตามชมคลิปใหม่ทุกวันจันทร์
เออตลกจังเลยนะครับ วันนี้ก็มืดแล้วขอหลับก่อนละกันนะครับ ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปละ ขอไปนอนหลับก่อนนะครับ อืมเว้ย มาสร้างอะไรตรงนี้เนี่ย หลับแล้วนะ บ๊ายบาย